สวัสดีค่ะช่อค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปสั้นไปนะทุกคนก็จะส่วนมากก็จะลงที่แม่ไอ้จะลงคลิปบ้านที่บ้านที่แม่นะคะ ของพี่สาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ทุกคน วันนี้วันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะช่อเคยบอกหลายๆ คลิปไปแล้วว่าช่อจะออกจากบริษัทช่อจะออกบริษัท เอ็นคลีนนะคะ คือโรงแรมข้างหลังบ้านช่อเนี่ยที่เป็นตึกสูงๆนะคะ แล้วช่อออกได้แค่วันเดียวนะคะ เขาบริษัทโทรมานะคะ เหมือนโทรมาง้อเราไม่ได้โทรมาง้อหรอกโทรมาแบบยื่นข้อเสนอให้เรานะคะว่า ถ้าเราเซ็นสัญญาต่อเขาจะขึ้นเงินเดือนให้นะคะ ช่อก็เซ็นช่อก็เลยถาม คือเราเราก็ตกลงกันแหละว่า ถ้าช่อกลับไปทำงานเหมือนเดิม ช่อขอดูสัญญาสัญญาเงินก่อน สัญญาการทำงานสัญญาเงินนะคะ ตอนแรกช่อได้ทำไอช่อเซ็นสัญญา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำงานอาทิตย์ละ สามสิบ ชั่วโมงนะคะ อาทิตย์ละ สามสิบ ชั่วโมง ได้เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า โครนนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ขึ้นมาไอเขาก็แบบว่าเออถ้าเราถ้าเราเซ็นสัญญางานยอมทำงานที่เดิมนะคะ เขาจะขึ้นมาให้เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย กว่าบาท ซึ่งเราก็แบบโอเคเงินเงินมันก็ขึ้นมานะทุกคนเงินมันขึ้นมาประมาณ ห้าร้อย กว่าโครนนะคะ แล้วก็โอเคมันเป็น มันมันก็ขึ้นมาเราก็แบบโอเคเรายอมรับนะคะ ก็คือทำงานเหมือนเดิม วันละไอวันละหกชั่วโมง อาทิตย์ละสามสิบชั่วโมงนะคะเจ็ดสิบห้าชั่วโมงเนาะเอ้ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เซ็นสัญญาเมื่อวานก็คือวันที่สองเราหยุดแค่วันเดียวนะคะ คือลาออกลาไอ ลาออกแค่วันเดียว เพราะว่าสัญญาครั้งก่อนอ่ะมันสิ้นสุดวันที่สามสิบสิงหา นะคะ สิงหาแล้วก็ กันยาเอ้ยขอโทษค่ะ กันยานะคะสามสิบกันยานะคะ แล้วทีเนี้ยพอเราหยุดปุ๊บทาง ทางบริษัทโทรมาบอกให้เราไปต่อสัญญางาน อยากให้เราต่อสัญญางาน นั่นแหละค่ะทุกคนต่อตอนเช้าวันที่สองก็คือวันที่สองคุยกันตอนสิบโมงเช้าชอบไปทำงานนะคะ ตอนสิบโมงเช้าชอบไปทำงานพอห้าโมง ห้าโมงสี่สิบหรือห้าโมงสี่สิบห้านี่แหละทุกคนช่อได้รับอีเมล มีการเปลี่ยนแปลงเงินเดือนของช่อ ซึ่งเราก็แบบ อะไรวะนะคะ อะไรวะ ก็คือเหมือน เหมือนมันหลอกให้ช่อไปเซ็นสัญญางานนะคะทุกคนแล้วแล้วส่งมาช่อเซ็นสัญญางานตอน เก้าโมงครึ่งนะคะเก้าโมงครึ่งของวันที่สองแล้วสัญญาการเปลี่ยนเงินเดือนมาตอนห้าโมงสี่สิบหรือห้าโมงสี่สิบห้านี่แหละตอนเย็น ซึ่งเราก็แบบ เธอเข้าใจบอว่า อารมณ์ตอนนั้นอะคือชอบไม่อยากจะอะไรเลยพอพอได้รับอีเมลปุ๊บก็อ่านแฟนบอกว่าเอ้าพวกเธอเซ็นสัญญากันวันเดียวกัน แต่ว่าคนละเวลาเราบอกว่าใช่ เพราะว่าอ่าฉันบอกเขาแล้วว่าฉันจะไม่ไปทำงาน แต่เขาก็โทรมาบอกว่าให้เราดูในสิ่งที่เขาเสนอมา เราก็แบบโอเค เราเห็นแล้วว่าเงินเดือนเท่านี้ แต่เขามาเปลี่ยนตอนห้าโมงเย็นละเราก็เลยแบบอันเนี้ยชอบไม่เข้าใจชอบไม่เก็ตมากๆเลยค่ะทุกคน บริษัทเอ็นคลีนเหมือนบริษัทที่พยายาม จะเอาเปรียบพนักงานมากเลยค่ะทุกคนนะคะ ใครที่ทำงานบริษัทเอ็นคลีนนะตอนนี้นะคะ ดูให้ดีนะ เงินเดือนของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงการทำงาน เสียภาษีหรือ เขาเรียกอะไรนะคะ semester พักร้อนนะคะ ดูให้ดีนะทุกคน เขาพยายามที่จะเอาเปรียบเรานะคะ ซึ่งช่อเองก็แบบวันเนี้ยวันนี้วันที่สามจริงๆอ่ะช่อจะต้องได้รับอีเมลแล้วค่ะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาขอเปลี่ยนแปลงเงินเดือน ซึ่งเขาไม่ได้แจ้งให้เรานะคะ อตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งช่อจะต้องโทรไปนะคะแปดโมงแปดโมงเช้าช่อจะต้องโทรไปว่าการเปลี่ยนแปลงเงินเดือนเนี่ย เปลี่ยนไปทางไหนลดหรือว่าอะไรทำไมไม่เห็นแจ้งเราเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเงินเดือนปุ๊บช่อไม่อยากจะไปทำงานแล้วค่ะทุกคนคือเราต้องเราต้องได้เคลียร์เงินเดือนก่อนไม่ใช่เราไปทำงานแล้วเราไปทำงาน แต่ยังไม่แจ้งรายละเอียดให้เราเลยพอเงินเดือนออกมาเนี่ยเงินเดือนเท่ากับครั้งแรกที่เราได้เซ็นสัญญาเมื่อ สี่เดือนที่แล้วสามเดือนที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเราคุยตกลงกันไว้เมื่อวันที่สองตุลาคมนี้เองว่าเงินเดือนเราได้เท่านี้ แล้วสัญญางานแล้วสัญญาการสัญญาเซ็นสัญญากันอ่ะมันได้ที่หมื่นเก้าสามร้อยกว่าโคนนะคะ ฉันสงสัยต้องไปทำ facket แล้วจ้ะทุกคนก็คือไม่ไหวนะคะ มีอะไรเราจะไม่คุยเองนะ มีอะไรก็คือให้ facket นะคะ คนที่ที่สวีเดน facket เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาไทยนะคะ เหมือนว่ามีปัญหากับ บริษัท มีปัญหากับ อะไรก็แล้วแต่เรื่องเงินเรื่องทอง ช่อจะไม่คุยนะคะ ช่อจะให้ facket นะคะ ไปคุยกับบริษัทเอง คือช่อจะไม่ fight ด้วยตัวของช่อเอง ช่อจะให้ facket อะ fight ให้ช่อนะคะ ช่อคิดว่าช่อจะไปทำ facket ละค่ะทุกคน ไม่ไหวจะเคลียร์จริง ๆนะคะ เอาจริง ๆ ตอนนี้ก็คือ ไม่มีแรงนะจ๊ะ ฉันก็ยังอยู่ที่ชุดทำงานเจ็ดโมงครึ่งแล้วปกติเอเจ็ดโมงครึ่งปกติแล้วก็คือกินกาแฟกินกาแฟตื่น อันนี้ตื่นเช้ามาคือไม่มีแรง เพราะว่าไม่มีแรงจริง ๆ ทุกคน เห็นเงินเดือนแล้วแบบ เงินเดือนผิดนะคะ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงเราจะแจ้งให้คุณทราบอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่คะ เมื่อไหร่ ฉันก็งงมากแม่ โอเคค่ะทุกคน <laughs> ขออนุญาตไปนั่งให้มันหายเครียดก่อน ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ เดี๋ยวกลับไปหาทุกคนนะทุกคน คิดถึง